ข้อคิดหลักธรรมในชีวิต หัวข้อสำคัญในวันนี้ก็คือ วันนี้เป็นวันแต่งงานของเจ้าบูมนะครับ ซึ่งบูมก็ได้มีโอกาสพูดกับพาว่ามันคือวันนี้ที่รอคอย การที่ได้เรียนรู้คำว่าวันนี้ที่รอคอยก็เพราะว่าเขาบอกว่าตอนที่เขาไปพบกับเจ้าสาวนะครับ เขาเองได้เก็บเงินร่วมกัน แล้วก็หมายมั่นตั้งมือว่าจะอย่างไรก็แล้วแต่ก็จะแต่งงานกัน หรือว่าทำให้วันนี้ที่รอคอยคือวันแต่งงานนี้เกิดขึ้นให้ได้ ซึ่งการสะสมทรัพย์เหล่านี้มันบ่งบอกถึงความตั้งมั่นตั้งใจรวมถึงการเลือกคู่ครองที่เหมาะกับวัย หรือว่าในสิ่งที่เราควรที่จะเป็น และเมื่อศีลเราเสมอกันจาคะเสมอกันทุกๆสิ่งเราเท่าเทียมกัน จะอย่างไรเนื้อคู่ก็ก่อเกิดขึ้นได้จากการที่เรารักกันแบบนี้นั่นเท่านั้นเอง ฉะนั้นวันนี้ที่รอคอยเนี่ยจึงเป็นวันสำคัญที่เราสามารถสร้างตัวเองขึ้นมาได้ และสามารถทุกๆคน สร้างมั่นในการที่จะให้เกิดวันนี้ที่รอคอยได้ ต่อยอดไปถึงเรื่องของความสำเร็จที่เราสามารถที่จะทำให้ตนเองประสบความสำเร็จได้จากความเชื่อมั่นในตนเอง และสร้างวันนี้ที่รอคอยหรือวันหน้าที่รอคอยให้เกิดขึ้น กับความคิดหรือว่าความสำเร็จกับตัวเองให้ได้เท่านั้นเองครับ ก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่รับชมนะครับ